มีความสวัสดีครับ เอา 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 เอ้ย เอ้ย มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อที่อยู่คอกนะครับนะ พอดีอาการทวีทรัพย์เพิ่นคือจั่งใกล้สิคลอดครับนะ อัดประตูเรียบร้อยครับนะ นี่ไถไปแปลงด้านล่างครับนะ ครับนะ นี่เทพื้นแล้วครับนะ ปูนครับ ไหนเป็นแปลงด้านล่างนะครับเนาะ แล้วก็แยกให้ครับเนี่ย ในฮ่มก็เป็นพวกนี้นะครับนะ เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับมื้อนี้ หญ้าธรรมชาตินะครับนะ นี่ครับ ทวีทรัพย์เฮามีอาการ แต่ว่า นะครับ ไปด้านล่างครับนี่ โคนหางครับ แต่ว่าหางเพิ่นไปขูดหยังบ่หางนี่ บ่มีขนเลยครับ ขนหล่นครับ เอ้ย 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 หายากครับนี่ น้ำตาลครับ สิเบิ่งทวีทรัพย์พุ้น ล่างครับนะ นี่เฮ็ด เบิดแล้วครับนะ หญ้าก็อยู่นี่ครับนะ หญ้าธรรมชาติอยู่แปลงนี่ครับนะ นี่บุญโฮมเฮา ลายต้มมาครับ บุญโฮมก็คือกันครับนี่ เบิ่ง ใกล้แล้วครับนะ บุญโฮม นี่ครับ หญ้า นี่ครับ ในสวนผักนี่ครับนะ สวนผัก สวนผักบุ้งนี่ นี่ก็อีกรอบนึงครับนี่ จ่งไว้อยู่ นี่ครับ ฮอย SanMinifarm นะครับ นั่นเป็นคนตัดมื้อเช้านี่ ทั้งตัดทั้งถอนหญ้าออกจากต้นไผ่ตูครับนะ พุ้น บริเวณนี้ครับนะ แปลงผักบุ้งครับนะ ไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะ นี่ครับ บุฟเฟ่ต์นะครับนะ มาอยู่นี่คนเดียว นี่ เฮ็ดอยู่นี่ ทอฟันครับ มาตัวเดียวแมงก็สิหลายแน่ อันนี้ก็น่าสิส่ำนี้ครับ เพราะว่าบ่ให้กินหลายกว่านี้ เพราะว่าจ่งไว้มื้ออื่นนะครับเนาะ มื้ออื่นก็สิตัดนี่อยู่ แล้วก็สิไปตัดสวนจักหน่อย หญ้าปั่นเพิ่นก็บ่ค่อยกินครับ มันแก่แล้วเนาะ แก่แฮงครับนะ แต่ว่าก็สิได้ปั่นอยู่เร็วๆ นี่แหละครับเนาะ เคลียร์หญ้าตัวนี้แล้วก็จะเอาไปปั่นอยู่พุ้น ทางข้างฮั้ว ทั้งข้างบนก็มีครับนะ มันกินไปก่อนนี่ก็กะว่าเพิ่นอันนี้ เพิ่นสิออกลูกคันบ่เสยๆ อยู่ มื้อนี้ก็ได้ สำหรับทวีทรัพย์นะครับนะ นี่ครับ กินดีอยู่ครับแล้วมันหญ้าอยู่อ่อนๆ ครับนะ นี่เกี่ยวเอาดึงถอนเอานำนะ แต่ตัวใดเป็นเครื่อง ตัวนี้ซาวถอนเอาเนี่ยครับ ผักบุ้งก็มีนะ นี่ครับ ตัวนี้เกี่ยวเอา นี่ครับ นำมาพีกแล้ว บุญโฮม นำน้องมาครับนะ ส่วนน้ำกินก็อยู่พุ้นครับนะ อยู่บ่อนเก่าพุ้นละ เพราะว่าถ้าเอาไว้ด้านล่างห่านครับนะ ห่านเพิ่นมักมาลุยครับนะ บ่อยากให้มันกินนำกันครับ บ่สะอาดครับนะ ก็เลยยกขึ้นสูงบาดนี้ครับ อยู่นี่ก็สิบ่ให้ครับนะ ก็จะให้อยู่ด้านบนให้เพิ่นย่างมากินเอา เพิ่นเคยไปกินอยู่ครับ เพิ่นฮู้ของเพิ่นอยู่ ยังบ่เป็นตาอยู่หยังครับนะ เราจะบ่เห็นแนวกัดครับนะ ฮะ คือถกขาแปลกๆ เหยียบหยังวะ ตำกันวะ คันขา ยังกัดก็สิพอคัน นี่ พอฟัน นี่ โอ้ ยุงแมงกัดอยู่ด้านล่างครับ อยู่ข้อเท้าเพิ่น นึกว่าเป็นหยังครับ ก็บ่มีแมงหลายครับ คนอื่นเขาก็บ่เป็นหยัง นี่ครับนะ ไปเบิ่งด้านบนจักหน่อยครับ นี่ก็แปลงปล่อยแต่เมื่อวานแล้วเนาะ สองมื้อแล้ว กินไปย่ำไป เดี๋ยวก็กินไปกินมาก็หมดเองครับนะ คุณอยากกินก็เคี้ยวพุ่นละ ปลาเขาพุ่น ทำกินบ่ได้ครับนะ นี่ครับ พอได้กัดได้เล็มอยู่ครับ ได้ย่างครับนะ ตัวนี้บ่ทันมีไผมาซิมครับนี่ นี่ก็ยังกองไม้ลื้อออกมาครับ บ่ทันได้เก็บได้เมี้ยนเลยครับเนาะ ก่อนเกี่ยวข้าวก็น่าจะทำความสะอาดอย่างนี้ ตากไว้ตั้งมื้อเช้าครับนี่ ถอนมาก็เลยมันโยนไว้นี่เลยครับ พี่ก็มี แต่บ่มีไผมากินดอก จักหน่อยพุ่นละครับนะ แย่งกันกินแล้วก็จะลงมาพี้นะ เป็นสองล็อกนะครับนะ ต้นไม้เฮาเหลือบ่ เหลืออยู่ครับนะ ต้นนี้ได้เหลือบ่ โอ้ย กัดกินนี่แหละครับนะ มันก็บ่เหลือครับนะ งัวครับนะ ล่างก็มีบ่ทันมาครับ ต้องแย่งกันกินครับ ธรรมดา นี่ ทวีทรัพย์เฮา อยู่เพื่อเธอเนี่ยครับนะ นมนะ ไข่แห้งครับมื้อนี้ หางก็เริ่ม ไปเร็ว ลงไปด้านล่างพุ้น เอ้า ไปพุ้น ด้านล่างพุ้น เลย พุ้น เอามาสิได้กินพุ้น อะไรพุ้น เอาเขาพุ้น ตัวนี้สองตัวนะครับนะ ตัวนี้สบายเลย กินสะกินทรายเลยครับพี่ พี่ กองบักใหญ่ ไม่ได้เกี่ยวกับไผ กัดกินแต่ปลาย สบายก่อน พุ้น กัดกินแต่ปลาย อันนี้มันอ่อนครับนะ มาแล้ว อึ่งเผามาแล้ว นำมาแล้ว อึ่งเผา เหยียบไปก่อน สงสัยจะได้หอบไปพู้นนะครับนะ มาสั่นบ่ได้นะครับเนี่ย ก็สิย่ำซื่อๆ อยู่นี่ จะประมาณนี้ครับนี่ บรรยากาศเฮา เดี๋ยวนำเบิ่งดีๆ ก่อนครับเนาะ สำหรับทวีทรัพย์เฮา สองแม่ครับ กับบุญโฮม พู้นครับ ทวีทรัพย์ โอ้โห มื้อนี้เพิ่นบ่นี่ก็สิปล่อยไปย่างอยู่ครับเนาะ มื้อนี้ย่านแฮงนะครับนี่ เป็นไง วูบแล้วครับ มันเป็นครับ นมบักใหญ่ครับ ครับ โกนแล้วครับนี่ ท้ายเพิ่น ลุ้นกันครับ มื้อสองมื้อเนี่ยครับนะ ส่วนบุญโฮมเขาก็ยังทรงตัวอยู่ครับ ยำเข้าไป กินแล้วก็ยำ ออกมายืนเหยียบบนกิน นำมาครับ